สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟได้แก่ท่านที่เกิดในราศีเมษ สิงห์ และก็ธนูนะคะ จัดเป็นชาวราศีธาตุไฟ นะคะ ช่วงวันที่จันแพทแบ่งไว้ตรง description สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็ใครที่ลัคนาอยู่ในชาวราศีธาตุไฟก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกัน อาจารย์แพทจะตั้งจิตถึง ลัคนาก่อนนะคะ แล้วก็ตามช่วงแบ่งของวันที่ทีหลังนั่นเองนะคะ เอาละค่ะนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง ถ้าคุณได้อะไรที่ยังไม่ดีต่อใจปล่อยผ่านไปไม่ต้องเก็บไปซีเรียสนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แต่ถ้าคุณอยากได้พลังงานโดยตรง ซึ่งเป็นของคุณเลย แนะนำให้แอด ไลน์ ไอ ดี มาที่จันแพททิ้งไว้ตรง description นะคะ เพื่อเข้ามาสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว คุณจะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราจะเริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ เป็นพลังงานไล่เรียงกันแบบนี้ในทุกคลิปเลยนะคะ มาดูซิว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้ พลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรในสถานะของคนที่มีคู่ Five of Autumn นะคะ อืม ความรู้สึกแห่งความ อ่า เขาเรียกว่าโหยหา ความรู้สึกแห่งการโดดเดี่ยว หรือน้อยเนื้อต่ำใจบางอย่างมันน่าจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีเรื่องให้คุณต้องคิด ต้องเครียด ต้องวิตกกังวลเยอะหลายต่อหลายเรื่อง รวมไปถึงเรื่องของลูกๆหลานๆหรือบริวารด้วยนะคะ อืม สถานการณ์ของไพ่อะบ่งบอกว่าคุณค่อนข้างมีความเครียดอะไรบางอย่างนะคะ มีความเครียด มีความกดดันกับเรื่องราว อาจจะเป็นถ้าเรื่องราวของคนในครอบครัวด้วยก็เป็นได้นะคะ อืม มีเหตุที่ทำให้คุณไม่ค่อยพึงพอใจ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ อ่า ในเรื่องราวของความรักก็อาจจะเป็นคน คุณอาจจะโหยหา คุณอาจจะอยากได้ อ่า ความเข้าใจหรืออยากได้ คนที่เป็นที่พึ่งทางจิตใจให้กับคุณได้ แต่ดูเหมือนว่าความรู้สึกของคุณมันยัง มันยังดูโหยหาอยู่เลยอะ คุณยังไม่ได้รับสิ่งเหล่านี้ คุณยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีพลังงานแบบนั้นเข้ามาโอบล้อมคุณ ทำให้คุณรู้สึกดีได้ คุณถึงเกิดความตึงเครียดเกิดขึ้น น่าจะมีปัญหาจาก คนในครอบครัวที่เป็นชนวนเหตุทำให้คุณเกิดสภาวะแบบนี้นั่นเองนะคะ เกิดความรู้สึกที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจและไม่ค่อยพึงพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่นั่นเอง อ่ะมาดูสิว่าแล้วพลังงานของคนรักของคุณเป็นเช่นไร Two of Swords ค่ะ Queen of Pentacles Temperance Karma Ten of Pentacles อืม เขาน่าจะค่อนข้างให้เวลาโฟกัสไปกับเรื่องของการทำมาหากินมากจนกระทั่งบางครั้งหลงลืมความสุขในเรื่องราวของความรักนะคะ เขาน่าจะกำลังเพลิดเพลินอยู่กับงาน เพลิดเพลินอยู่กับการลงทุนหรือการเดินทาง ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวพันกับเรื่องของการเงินนะคะ บางทีมันอาจจะขาดการสื่อสารกันไปบ้าง แต่อยากให้ชาวราศีธาตุไฟเนี่ยรับรู้ไว้ว่าจริงๆแล้วอะระยะทางหรือความไกลห่างมันก็แค่ระยะทางและความไกลห่าง มันยังไม่ได้มีผลต่อความรู้สึกภายในใจของคนที่คุณรักนะคะ บางทีชาวราศีธาตุไฟอาจจะอยู่แยกกันกับคนรักคู่ครอง มันก็เลยทำให้อารมณ์แห่งความโหยหา ความโดดเดี่ยวมันเกิดขึ้น แล้วคุณอาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องรับภาระ อาจจะเป็นภาระค่าใช้จ่ายส่วนตัวของคุณด้วยก็ได้ หรือเป็นภาระของคนในครอบครัวที่คุณจะต้องแบกรับ มันก็เลยทำให้คุณต้องไปโฟกัสกับเรื่องราวเหล่านั้นแห่งการแก้ไขปัญหา ส่วนในด้านของคนรักและคู่ครองของคุณเนี่ย เขาก็กำลังโฟกัสอยู่กับเรื่องของการหาเงินหาทองอยู่ ซึ่งการหาเงินหาทองนี้ก็เพื่อครอบครัวเป็นหลัก ถ้าคุณสองคน เอ่อ เป็นครอบเป็นครัวกันเนี่ย แน่นอนยังไงก็ก็แล้วแต่นะคะ การที่เขาโฟกัสเรื่องของการหาเงินถือว่าเป็นเรื่องดีของครอบครัว มันก็เลยทำให้เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจคุณมากเท่าที่ควรนั่นเอง อ่ะ มาดูสิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคน จะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนตุลาคมนี้ Six of Swords ค่ะ Three of Swords Two of Cups Ten of Wands และ Five of Swords อืม นะคะ บางทีถ้าเกิดว่าคนรักคู่ครองคุณห่างไกลมาก คุณอาจจะเกิดความระแวงก็ได้นะ อืม ไพ่มันบอกมาว่าความรู้สึกในใจมันสั่นคลอน อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณขัดอกขัดใจนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองอาจจะยังช่วยเหลือเกื้อกูลคุณดีอยู่ เพียงแต่ว่าความรู้สึกภายในใจของคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกสั่นคลอน เกิดความรู้สึกไม่มั่นใจไม่แน่ใจ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะความรักยังสตรองอยู่เลยนะ อืม ยังมีกันและกันอยู่ในหัวใจอยู่ มีแค่ความคิดหรือ เอ่อ ความระแวงที่มันทำร้ายตัวคุณเองอยู่ณปัจจุบัน ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับอึดอัดที่จะต้องแบกรับเอาความรู้สึกนี้เพียงลำพัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ถือได้ว่าบางครั้ง คุณอาจจะคิดมากเกินไปหรือระแวงมากเกินไป เลยทำให้ความรักมันไม่ค่อยสดใสเท่าที่ควรนะคะ อยากจะให้คุณหันมามองกับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดมากที่สุด อย่าพยายามเอาเรื่องอดีตมา มาคิดมาเปรียบเทียบ มันจะทำให้คุณกับคนรักเนี่ยนะ เกิดคอนฟลิกต์กันได้ง่าย เนี่ยนะคะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่ดูเหมือนว่าใครคนหนึ่งก็พยายามทำดีที่สุดแล้ว แต่บางทีอาจจะไม่ได้พูดจาหรือไม่ได้ประชาสัมพันธ์ให้คุณได้รับรู้ ส่วนชาวราศีธาตุไฟก็เป็นราศีที่คิดไปเองก่อนล่วงหน้าละนะคะ แล้วก็ทุกข์ไปก่อนล่วงหน้าแล้วกับเหตุการณ์ที่มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้น แต่คุณก็ระแวงไปแล้วก็คิด คิดหนักไปล่วงหน้าแล้วก็มีปัญหากัน ให้ระมัดระวังค่ะ อาจจะเกิดการคอนฟลิกต์กัน หรือเกิดการไม่เข้าใจกัน เพราะความระแวงเป็นเหตุนั่นเองนะคะ ก็อยากจะให้คุณเชื่อมั่นในกันและกันให้มากขึ้น อ่ะ มาดูซิว่าไพ่ The Key นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกในความสัมพันธ์นี้นะคะการฝ่าฟันนะคะ อืม ไพ่หมายเลข สี่สิบเก้า การฝ่าฟัน การทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้น เนี่ย ความรู้สึกภายในใจของใครคนหนึ่งมันมีเป็นความรู้สึกที่เขาเรียกว่าน่าชื่นอกตรมอยู่ ความเงียบเหงา อืม มีความรู้สึกแห่งการไม่เข้าอกเข้าใจกัน อ่ะ หรือเหตุการณ์ที่อาจจะได้รับรู้มาแบบกระทันหันไม่ได้คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ส่งผลทำให้เกิดความรู้สึกที่มันตึงเครียดใส่กันได้นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ความรักนี้ยังต้องไปต่อนะคะ ยังมีความเป็นครอบเป็นครัวกัน ถึงแม้บางครั้งจะเกิดคอนฟลิกต์กันไม่เข้าอกเข้าใจกันบ้างในบางเวลา แต่แล้วมันจะค่อยๆคลี่คลายได้นะคะ ขอให้คุณใจเย็นแล้วก็มีสติในการใช้คำพูดกับคนรักและคู่ครองให้มากๆนะคะ ให้คิดเสมอว่าเขาทุกอย่างที่เขาทำ ทำเพื่อครอบครัว มันก็เลยจะทำให้คุณเนี่ยมองข้าม อ่า ข้อด้อยของเขาไปได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นใน พีเรียดนี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะ อย่าปล่อยให้ความระแวงเป็นเหตุทำให้ความรักสั่นคลอนไม่สดใสเข้าได้ เพราะว่าในใจเขาในความรู้สึกของเขาก็ยังทำทุ่มเทและทำอะไรต่างๆเพื่อครอบครัวอยู่เป็นหลักนะคะ ให้พยายามคิดเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเองนะคะ โอเค จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ มาถึง part ของคนคบคนคุยกันแล้วนะคะ มาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นเช่นไรนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Six of Pentacles ค่ะ ตามมาด้วย Hermit นะคะ Six of Wands Three of Pentacles ค่ะ Queen of Cups เป็นพลังงานที่ดี คุณน่าจะมีความสุข แฮปปี้ดีอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ คุณน่าจะ ได้เข้าวัดเข้าวาหรืออาจจะได้เจอเจอกันทำกิจกรรมร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องของงานบุญการกุศลอะไรประมาณนี้มันก็ส่งผลทำให้คุณมีความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในระนาบเดียวกันนะคะก็คือความรู้สึกแบบเย็นจะเย็นกายเย็นใจไปแบบเรื่อยๆเฉยๆอันนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้พบคุณได้พูดคุยกับเขามากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละอืมนะคะนะคะหรือไม่บางทีคุณอาจจะมีโอกาสได้พบปะเจอเจอกันและไปทำกิจกรรมการกุศลร่วมกันก็เป็นได้นะคะส่งผลดีค่ะนะคะทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยพัฒนาไปในแนวทางที่ดีนะคะช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยก็ทำให้คุณไม่ค่อยวุ่นวนหรือไม่ค่อยร้อนรนสักเท่าไหร่กับสภาวะที่เป็นอยู่บางครั้งก็อาจจะมีเวลาอยู่นิ่งๆกับตัวเองนะคะมีเวลาให้ตัวเองได้ใช้เวลา แห่งความสันโดษอยู่กับตัวเองบ้างในบางครั้งมาดูซิว่าตัวเขาเป็นเช่นไร นะคะ The Moon ขึ้นมาค่ะ The World ขึ้นมา Judgment อืม เอ้ Page of Page of Wands และ Nine of Swords นะคะเป็นพลังงานที่ ถือว่าดีนะไม่ใช่ว่าเสียนะคะแต่แค่เปิดหัวกับปิดท้ายไม่สู้ดีสักเท่าไหร่นะคะอาจจะมีในเรื่องของความกดดันความเครียดอะไรบางอย่างเจือปนอยู่ก็ได้นะคะใน ในคนที่คุณกำลังคบหรือคนคนที่ชาวราศีธาตุไฟกำลังคบกำลังคุยอยู่นะคะ เขาอาจจะให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นหลักนะคะให้ความสำคัญกับในเรื่องของบริวารกับคนใกล้ชิดอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็ถ้าถามถึงความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณคุณชาวราศีธาตุไฟถือว่าเป็นความรู้สึกที่ดีนะมันมีการเติมเต็มกันมันมีความสุขมันมีความผูกพันอยู่ทีนี้แต่ถ้าถามถึงความสัมพันธ์ที่มันจะพัฒนาก้าวหน้าไหมในช่วงเดือนนี้นะยังไม่ค่อยก้าวหน้าสักเท่าไหร่เพราะตัวเขาเองก็ยังมีโลกส่วนตัวในการที่จะปิดกั้นตนเองไว้ให้อยู่ให้มีความสุขอยู่กับตัวเองแบบลำพังลำพังโดยที่ยังไม่ยังไม่ได้คิดถึงส่วนรวมก็คือส่วนรวมของหัวใจที่มีคุณอยู่ด้วยนั่นเองนะคะถ้ามาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ Nine of Winter อืมเก้าดาบขึ้น The Moon ระวังค่ะระวังจะมีปัญหาซึ่งกันและกัน Five of Autumn ห้าเหรียญอีกโอ้ ไพ่เสียหมดเลยนะสามใบ Ten of Summer อ๋อโอเคสุดท้ายก็จะเริ่มดีขึ้น และ Six of Spring โอเค หกไม้เท้านะคะ อ่ะ จะบอกว่าในช่วงเดือนตุลาคมนะ ช่วงแรกๆคุณอาจจะต้องทำใจนิดหนึ่งนะ ความสัมพันธ์ของคุณมันจะงอนๆแง่นๆนะคะ ความรู้สึกก็อาจจะเป็นลักษณะของความเครียด ความกดดัน แล้วคุณจะรู้สึกเหมือนกับมันมีความ อะไรบางอย่างที่มันปกปิดซ่อนเร้นที่คุณยังคาดเดาไม่ได้อะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ในช่วง ต้นๆเดือนเนี่ยคุณถึงกลางเดือนเนี่ยคุณจะรู้สึกโหยหาด้านของความรัก แต่อีกฝ่ายกลับนิ่งเฉยนะคะ แต่พอพ้น กลางเดือนไปแล้วเนี่ยอีกฝ่ายจะเริ่มที่จะ take action มากขึ้นนะคะ เริ่มที่จะสื่อสารมากขึ้น เริ่มที่จะมีคุณเข้ามาอยู่ในตารางความคิดเขามากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคิดจะขยับปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ จะจะแนะนำสังคมให้อีกฝ่ายได้รู้จักเนี่ย พยายามดันไปช่วงครึ่งเดือนหลังถือว่าจะส่งผลดีกว่านะคะ ก็จะมีโอกาสที่ได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน หรืออาจจะแนะนำเพื่อนหรือสังคมรอบข้างของกันและกันให้รู้จัก เพื่อที่จะขยับและพัฒนาความสัมพันธ์ไปในแนวทางที่ดีสำหรับ คนที่คบกันคุยกันนะคะ คุณอาจจะคบกันคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ อืม อ่ะ มาดูซิว่าไพ่ The Key จะให้คำแนะนำอะไรอีกนะคะ ว้าว ไพ่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด อืม ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักที่ถูกกำหนดมาแล้วก็เป็นได้ อืม นะคะ พูดคุยกันไป แต่ก็มันจะค่อยๆพัฒนาเป็นความผูกพันกันมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเหมือนคุณสองคนน่าจะมีสัญญาณเก่า หรือมีทรายอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าเคย connect กันมาก่อน แล้วก็ return กันกลับมา connect กันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ต่างฝ่ายต่างก็มันมีความแตกต่างกัน แต่ในความแตกต่างนั้นน่ะ มันก็สามารถที่จะไปกันได้อย่างดี นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ออกมาเล่าเรื่องว่านะคะ คุณสองคนเนี่ยน่าจะ มีบุพกรรมร่วมกันจนทำให้ได้กลับมาพบปะมาเจอเจอกันอีก แต่ความรักครั้งนี้มันก็มีเกณฑ์พัฒนา มีเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีเกณฑ์ที่จะ อ่า ไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะ ปรับตัวเข้าหากันและกัน เพราะคุณสองคนก็ย่อมมาจาก ต่างถิ่นต่างที่ที่จะมาปรับตัวเพื่อที่จะพัฒนาทำให้ความรักเนี่ยมีทัศนคติมีแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ซึ่ง ในไพ่ก็บ่งบอกว่า อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการปรับตัวนั่นเองนะคะ แต่อย่างที่อาจารย์แพทย์บอกล่ะค่ะว่าครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ถ้าเกิดคุณคิดอยากจะขยับปรับเปลี่ยนพัฒนาความสัมพันธ์ หรือแนะนำใครคนใดคนหนึ่งให้ ให้เขารู้จักคน คน คนรักของคุณ หรือคนที่คุณคบคนที่คุณคุยด้วย เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้มันก็จะพัฒนาไปอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นลักษณะของการดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นใน พีเรียด นี้ก็ถือว่ามีแนวโน้มคาดหวังไปในทิศทางที่ดีได้เกี่ยวกับเรื่องของการขยับปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้มัน แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น แล้วระวังนะคะ เขาจะแอบมาสืบแอบมาส่องดูว่าความเป็นไปของคุณในสื่อโซเชียลต่างๆเป็นเช่นไรนะคะ ก็เตรียมคำตอบไว้แล้วกัน ถ้าเกิดคุณมีอะไรปกปิดซ่อนเร้นกันและกันนะคะ โอเคจบแล้วสำหรับคนคบคนคุย เดี๋ยวไปเจอกับคนโสดกันต่อนะคะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะ มาดูว่า คนโสดพลังงานความรักของคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นเช่นไร ไพ่เดทเกิดขึ้นเป็นใบแรกเลย ตามมาด้วย Six of Wands ค่ะ Judgment Seven of Pentacles และ Wheel of Fortune ค่ะ บางทีคุณก็ปิดกั้นตัวเองเหมือนกันนะ ชาวราศีธาตุไฟ อืม นะคะ จนทำให้คนอื่นเข้าถึงคุณค่อนข้างยากนิดนึง ในรายที่ของคนเป็นคนโสดนะ เพราะว่าคุณยังคงยึดติดอยู่กับเรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆ พลังงานเดิมๆ ที่มันยังฝังแน่นอยู่ในหัวใจของคุณอยู่ แต่เขาบอกว่านะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้คุณมีโอกาสที่ได้พบเจอกับพลังงานใหม่ๆ พบเจอกับคนใหม่ๆ ที่ดูดีเข้ามาในชีวิตด้วยนะอืม ขอแค่คุณต้องเปิดใจให้ตัวเองได้ออกไปเรียนรู้นะคะ จากเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่แบบว่าพูดน้อย ถามคำตอบคำ คุณอาจจะต้องเป็นคนที่รู้จักหัดตั้งคำถามคนอื่น รู้จักหัดชวนคนอื่นคุยบ้าง เพื่อปรับเปลี่ยนตัวคุณเอง ให้เป็นพลังงานที่เปิดรอรับ รอรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะมีเข้ามา อย่าพยายามไปยึดติดกับเรื่องราวเก่าๆเดิมๆ โดยเฉพาะเรื่องเดิมที่มันไม่ได้สร้างสรรค์ เรื่องเดิมที่ทำให้พลังงานคุณยิ่งถดถอยลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามหลุดออกมาค่ะ หลุดออกมาจากเรื่องราวเก่าๆที่เคยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดใจ หรือทำให้คุณรู้สึกย่ำแย่นะคะ เพราะว่าในช่วงพีเรียดนี้มันเป็นเวลาที่คุณจะได้พบปะหรือเจอเจอใครสักคนหนึ่งที่น่าจะมีพลังอำนาจมากพอที่จะสะกดให้คุณเนี่ยใจอ่อนลง หรืออ่าสะกดให้คุณเนี่ยนะอ่า เปิดใจให้กับ ความรักใหม่ๆที่จะเข้ามาก็ได้ มาดูว่าใครเข้ามานะคะ Ace of Autumn นะคะ แปดเหรียญ Awakening Nine of Summer เก้าถ้วย และ Ten of Autumn สิบเหรียญ Two of Winter อืม น่าจะเป็นใครคนเก่าของคุณนะ อืม คนที่เข้ามาเนี่ย อ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอพลังงานเก่าๆที่มันไม่ดีนะ ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาคุณมีโอกาสที่จะปฏิเสธนะ มีโอกาสที่จะไม่เปิดรับก็ได้ ถ้ามันเป็นพลังงานที่ไม่ดี ยกเว้นแต่เป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานที่คุณรอคอยนะคะ มีแนวโน้มที่จะได้เจอเจอคนที่เขาเรียกว่าทำงานเก่งอ่ะ อืม เป็นคนที่ลมหายใจเข้าออกมีแต่เรื่องของการทำงาน เรื่องของการหาเงินหาทอง คุณจะได้เจอคนลักษณะแบบนี้ ซึ่งคนคนนี้อาจจะพบปะและเจอเจอกันมาบ้างแล้วก็ได้ แล้วก็ห่างหายกันไป แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง มันก็เลยส่งผลทำให้เกิดการคอนเน็กติดต่อกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ลองสังเกตดู เขาคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาจริงเอาจังในเรื่องของการเงิน การงานนะคะ การลงทุนอะไรใหม่ๆ เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าไวต่อเหตุการณ์หรือความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆได้ดี แต่เป็นคนที่ยึดติดนะ ยึดติดอยู่กับเรื่องราว หรือว่าความคุ้นชินเก่าๆเดิมๆ เป็นคนไม่ชอบเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆ นั่นเอง อันนี้เป็นพลังงานที่โชว์ออกมาว่าน่าจะมีเกณฑ์ที่จะได้พบปะและเจอเจอกับคุณในช่วงเดือนตุลาคม มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ Knight of Swords ค่ะ Four of Wands โอ้ The Sun ขึ้นมาเลยนะ และ ว้าว The Tower โอ้ย เป็นอะไรกันนี้ The Sun ตามเข้ามาด้วย The Tower และปิดท้ายด้วย Queen of Pentacles ค่ะ ระวังความรู้สึกของคุณนะคะ ความรู้สึกแห่งความไม่มั่นอกไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจ มันจะ อ่า มันจะทำลายความรู้สึกที่ดีๆที่เขาหยิบยื่นมาให้กับคุณ ความรักครั้งนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการประสานความสัมพันธ์ แต่อย่างน้อยคนโสดนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้มันก็มีเรื่องที่เข้ามาทำให้คุณได้รู้สึกตื่นเต้นวาบหวามหวั่นไหวได้ และบางทีเขาอาจจะเงียบหายไป คุณก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ การเงียบหายไปของเขามันเป็นการเงียบคือถอยหลังไปตั้งหลักก็เป็นได้นะคะ แต่ความรู้สึกในใจของคนที่เข้ามาในพีเรียดเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะต้องการความอบอุ่น ต้องการการเติมเต็ม ต้องการความชัดเจน และต้องการการเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นรักซ่อนเร้นปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เขาเสียความรู้สึก และบางทีเขาอาจจะหยุดนิ่งกับคุณไปได้นะคะ ดังนั้นถ้าคนโสดในพีเรียดนี้มีคนที่จะน่าสนใจที่จะเข้ามา อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจ แล้วก็เปิดโอกาสให้คนคนนี้เข้ามานั่งได้เต็มหัวใจหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ จบแล้ว เออ ก็ฝากขอบคุณกับทุกๆการติดตามนะคะ ทุกๆ Subscribe ที่เป็นกำลังใจให้อาจารย์แพทในการที่มา เพิ่มเป็นผู้ติดตามให้ใน channel ของอาจารย์แพทก็หวังว่านะคะ ก็จะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ และสำหรับใครที่อาจารย์แพทเคยบอกบุญให้ร่วมบุญสร้างสมเด็จองค์ปฐม เมื่อ เดือนที่แล้ว เอ่อ เมื่อสามเดือนก่อนนะคะ อาจารย์แพทสร้างเสร็จแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ที่นำสมเด็จองค์ปฐมจากกรุงเทพขึ้นไปถวายที่สุรินทร์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์แพทมีคลิปบรรยากาศนะคะ มีภาพเอามาให้ทุกท่านได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญกับภาพของสมเด็จองค์ปฐมที่อาจารย์แพทและกัลยาณมิตรบุญทุกท่านได้ร่วมกันจัดสร้างแล้วก็นำไปถวายนะคะ ก็ เดี๋ยวอนุโมทนาบุญท้ายคลิปนี้นะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์แพทต้องขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้อาจารย์แพทและอาจารย์ชัญญานะคะ เราสองคนและทั้งคณะบุญนางฟ้านะคะ ทุกคนอยู่ที่สำนักสงฆ์ปิยวังโสจังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันนี้เป็นวันที่เราจะส่งมอบองค์พระนะคะ เป็นวันที่เราถวายนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแห่พระบรมสารีริกธาตุด้วยนะคะ แล้วก็เราอยู่กับต้นพระป่าค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเงินที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้เราได้มีการถวายผ้าป่า สามหมื่น บาท ก็คือเงินที่ทุกคนร่วมมาตั้งแต่ หนึ่ง บาทขึ้นไปค่ะ แล้วก็ยังมีของพี่ๆ พี่ป้าน้าอาร่วมเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ ทั้งพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้เรามอบให้กับ เอ่อ ที่นี่สำนักสงฆ์นะคะ
สำนักสงฆ์ค่ะ
สามหมื่น บาทค่ะ แล้วก็มากกว่า สามหมื่นบาทเพราะว่ามี
มากกว่าสามหมื่นตรงที่มีของด้วย
ใส่เพิ่มขึ้นไปด้วย แล้วก็เป็นสังฆทาน
รวมเบ็ดเสร็จประมาณสี่หมื่นค่ะน้อง
ใช่ค่ะก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนตั้งแต่
อืม
หนึ่ง บาทขึ้นไปที่ทุกคนได้ร่วมบุญมานั้น เราอาจารย์ชัญญาและอาจารย์แพทนะคะ ได้นำมาสรรสร้างให้เป็นประโยชน์มากที่สุด หนึ่ง บาทก็มีประโยชน์และมีคุณค่า เราจัดสรรทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นประโยชน์แน่นอนค่ะและเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเราทำอะไรกันบ้างค่ะ
ขอ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆยอดบุญ แล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะ ก่อนที่จะปิดกองบุญนะคะ ก็ยังมีผู้ศรัทธานะคะ ส่งคอนแทคมาหาอาจารย์แพทย์ว่าอยากจะร่วมบุญอย่างมากเลย แล้วก็โอนเงินมาให้อีกจำนวน หกพันสี่ร้อย บาท ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวสุดท้ายด้วยนะคะ ที่
ค่ะ
ร่วมบุญกันมานะคะ
จริงๆแล้วก็ยังมาได้เรื่อยๆ
มาได้เรื่อยๆ เพราะเราสามารถที่จะนำเงินส่วนที่เหลือเนี่ยไปทำประโยชน์ในด้านอื่นๆ แล้วก็วัดอื่นๆที่ยังขาดแคลนอีกมากเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ประมาณยี่สิบ รายการนะคะ ที่ ที่เราจะไปทำจนกว่าเราจะบอกว่า เอ่อ รายการสุดท้ายสำหรับกองบุญนี้ก็ขอยุติชั่วคราวก่อน
ค่ะ
ตอนนั้นเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนะคะ เพราะตอนนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่ง บาทของท่านก็คือได้ทำประโยชน์ได้มากมาย และเราจัดสรรกันโดยมาบอกว่าเราทำอะไรบ้าง และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โลโก อุทปาทิจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ โตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัต
สาธุสาธุข้าพเจ้านางสุภาพิทักษ์
โน เอวังตวังวิช
ขอตั้งจิตอธิษฐานในการครั้งนี้ในการร่วม
โย โห
มาถวายองค์สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ
ติชยาสุชยมังคะเล
ขอบารมีของพระองค์ท่านได้โปรดคุ้มครองให้ข้าพเจ้าและครอบครัวให้ร่มเย็นเป็นสุข
อป ราชิต ปันลังเก สีเส
ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ
ปทาวิโต
สิ่งใดก็ตามที่จะเป็นอุปสรรคขัดขวาง
คะเล อภิเส เก
มารจิตมารกายทั้งมารภายนอกและมารภายใน
สัพพพุทธานังสัพพะปัตโต
ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยสติปัญญา
ปโม
ขอให้ทุกภพทุกชาติได้เกิดมาในศาสนาพุทธ
ติสุนัข
และได้อยู่ในร่มขององค์สมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระพุทธเจ้าทุกภพทุกภูมิสาธุ